ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีแสดงความยินดีนักกีฬาคนพิการทางสมองทีมชาติไทยคว้า แปด เหรียญทองจากอินโดนีเซียค่ะ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาที วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอน ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ให้การต้อนรับคณะครูฝึกกีฬาผู้ฝึกซ้อม และนักกีฬาคนพิการทางสมองทีมชาติไทย นำโดยพลตรีอานัท รัตนพล หัวหน้าคณะผู้ฝึกสอนโค้ชและคณะนักกีฬา ณ ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอน ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ได้แสดงความชื่นชมและกล่าวแสดงความยินดี คณะนักกีฬาคนพิการทางสมองทีมชาติไทย คว้า แปด เหรียญทองจากอินโดนีเซีย ขอบคุณครูฝึกกีฬาผู้ฝึกซ้อมที่มีความมุ่งมั่น นำความรู้ความสามารถและประสบการณ์ในการช่วยแนะนำชี้แนะให้น้องๆทุกคนก้าวสู่ความสำเร็จ ซึ่งเป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นผู้มีศักยภาพ มีความรู้ความสามารถด้านการกีฬา ไม่ได้ด้อยกว่าคนอื่นเลย การสร้างโอกาสให้คนเหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆ จะทำให้เขาได้รู้สึกว่ามีคุณค่าในการอยู่ร่วมกันในสังคม เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยเราต่อไป พลตรีอานัท รัตนพล หัวหน้าคณะผู้ฝึกสอน กล่าวถึงการแข่งขันกีฬาผู้มีความพิการทางสมองหรืออาเซียนพาราเกมครั้งที่ สิบเอ็ด ที่ประเทศอินโดนีเซียจาก สิบเอ็ด ประเทศในทวีปเอเชียว่า การส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันครั้งนี้ ประสบผลแห่งความสำเร็จอย่างสูงได้ถึง แปด เหรียญทอง สี่ เหรียญเงิน ห้า เหรียญทองแดง ซึ่งคิดว่าการแพ้ชนะอยู่ที่การฝึกซ้อม ถ้ามีการเก็บตัวอย่างต่อเนื่องโอกาสที่จะชนะก็มีสูง และที่สำคัญเกิดจากความร่วมมือของนักกีฬาและโค้ชผู้ฝึกซ้อม ที่ทำงานอย่างเต็มที่ด้วยความภาคภูมิใจเราได้เหรียญทอง แปด เหรียญทอง และมีหนึ่งคนได้ถึง สาม เหรียญทอง ซึ่งถือว่ามีความสามารถอย่างยิ่ง ทางด้านนางสาวอรวรรณฉิมแป้น นักวิ่งระยะ หนึ่งร้อย เมตร สองร้อย เมตร และ สี่ร้อย เมตร ได้กล่าวด้วยความรู้สึกดีใจอย่างยิ่ง ที่ทำสำเร็จสามารถคว้า สาม เหรียญทองกล่าวว่า ดีใจและขอให้กำลังใจทุกคน ทุกคนก็สามารถทำได้สำเร็จได้ถ้ามีความพยายาม ขอให้สู้ต่อไปขยันซ้อม ซ้อมเยอะถ้าเรามีความฝันเราจะทำสำเร็จ นอกจากนั้นพลตรีอานัท รัตนพล หัวหน้าคณะผู้ฝึกสอนกล่าวเพิ่มเติมว่า ขณะนี้ทางรัฐบาลโดยทางการกีฬามีนโยบายให้ดำเนินการส่งเสริมเด็กใหม่ ซึ่งเป็นความประทับใจสำหรับเด็กใหม่ที่เข้ามารับการฝึกอบรม ซึ่งไม่เคยเล่นกีฬามาก่อนในชีวิตสามารถคว้าเหรียญทองได้เช่นกัน สานนโยบายรัฐบาลและพร้อมเปิดรับเพื่อจะสร้างเด็กใหม่มาทดแทนผู้สนใจสามารถติดตามการฝึกซ้อมได้ในช่วงเย็นณสนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี สอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง สี่ เก้า สี่ หนึ่ง เจ็ด